เลิศเอาคำว่าอยากออก บอกเลยว่ารวย ฉันรวยแบบมั่งคั่งเหลือเฟือคำว่าอยาก มันเป็นตัวขัดขวางนะลูก ในหนังสือ Conversation with God Conversation with God นะคะคือหนังสือภาษาไทยก็แปลว่าสนทนากับพระเจ้านี่แหละเล่มนี้แม่อ่านเยอะมาก นี่เล่มนี้ เล่มนี้เป็นเล่มนะคะ ใครที่อยากจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแม่บอกเลยว่าเล่มนี้นะคะ ไปหาซื้อได้ภาษาไทย เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งแปลดีมาก เล่มสองเล่มสามไม่ไม่ไม่แปลไม่ค่อยดีนะคะ เล่มหนึ่งแปลดีมากนะคะ เล่มสองเล่มสามก็อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้นะคะแต่แต่ถ้าเรามีปัญญาเราหาภาษาอังกฤษมาอ่านดีกว่านะคะ เล่มนี้ดีมากนะคะ แต่มันมีมันมีปกใหม่แล้วตอนนี้แม่ซื้อตอนนั้นมันปกเก่านะคะ ปกใหม่ ไปหาอ่าน เป็นหนังสือจิตวิญญาณนะคะ ที่ทำให้เมย์เปิดเนตรเรื่องความร่ำรวยทำให้เมย์เปิดเนตรเรื่องความรักนะคะ เป็นหนังสือเล่มเดียวที่เมย์การันตีว่าเล่มนี้คือเล่ม the best เล่มนี้เล่มเดียวคือแม่งดีที่สุด ไม่มีเท่าที่เมย์อ่านหนังสือจิตวิทยาหนังสือกฎแรงดึงดูดนะ ทั้งหมดนะ เล่มนี้ best สุดนะคะ เล่มนี้ the best สุดเป็นแบบเป็นแบบเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ แล้วเขาพูดถึงนะคะ เขาพูดถึงว่าคำว่า I am คำว่าฉันคือบวกด้วยสิ่งที่เราเชื่อมั่น คือความร่ำรวยคือคือความสำเร็จหรืออะไรก็ตามที่เราปรารถนา มันคือสิ่งที่ปรากฏเป็นจริง มันคือการบอกตัวเราว่าเราจะได้สิ่งนั้น โอเคปะดังนั้นถ้าเรามีคำว่าอยากอยู่ข้างหน้า เราก็จะได้อะไร I want ฉันอยาก คุณก็จะได้แต่ความอยาก อยากไม่มีที่สิ้นสุด อยากคือยังไม่ได้ไง เข้าใจปะดังนั้นเวลาที่เราเขียนว่าฉันเป็น ฉันได้รับ ฉันมี มันคือกูได้แล้ว กูได้แน่ๆ นอนมาเลย กูรวยแน่ๆโอเคปะเมย์มักจะไม่ใช้คำว่าอยาก แต่เมย์จะใช้คำว่าฉันปรารถนา เมย์มักจะใช้คำว่าปรารถนา passion ฉันมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่จะร่ำรวย เมย์มักจะใช้คำว่าปรารถนา เมย์ไม่ค่อยใช้คำว่าอยาก เพราะเมย์รู้สึกว่าคำว่าอยากมันมันมันเหมือนไม่ได้สักทีอ่ะ มันอยากนะ แล้วเล่มนี้ก็จะบอกว่า confirm ว่า I am I am เขาพูดชัดเจนเลยนะ I am God เล่มเนี้ยนะคะ ถ้าคุณได้ยินมาจากไหนก็เนี่ยเล่มนี้แหละพูดถึงนะคะ I am God ฉันคือพระเจ้านะคะ ฉันคือพระเจ้าที่ลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันคือคนที่ควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของฉันในโลกของฉันนะคะ มีคนบอกว่าอู้เลเมย์พูดถึงพระเจ้าเลเมย์เป็นคริสต์หรือเปล่านะคะไม่ใช่นะคะพระเจ้าในที่นี้คือเป็นภาษาจิตวิญญาณ คือหมายถึงตัวตนที่สูงของเรานะคะความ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 ฉลาดความเขาเรียกว่าอะไรนะ ปัญญาญาณน่ะนะคะถ้าในพุทธก็เรียกเป็นปัญญาญาณนะคะก็เรียกว่าฉันคือพระเจ้าฉันคือคนที่ ลิขิตชีวิตของเราโอเคป่ะดังนั้นคุณไม่ต้องสืบนะเวลาที่เมย์พูดถึงพระเจ้าเนี่ยเมย์หมายถึงปัญญาญาณของ Lady May และปัญญาญาณของคุณทุกคนและทุกคนคือ God ทุกคนคือพระเจ้าของตัวคุณเองโอเคป่ะดังนั้นเรามาในโลกใบนี้เพื่ออะไรเรามาเพื่อลิขิตชีวิตของเราเอง โอเคไหมฉันรวยฉันมั่งคั่ง I am God I am ต่อด้วยสิ่งที่เราต้องการ คือทำไมเมย์ต้องพูดว่า I am God คือมันยิ่งใหญ่สุดแล้วอะคือคุณคือพระเจ้าคือแม่งยิ่งใหญ่สุดแล้วคือผู้สร้างโลกอะ ดังนั้น power ของคุณดุจ I am God power ของคุณดุจพระเจ้าโอเคปะ power ของคุณพลังของคุณดุจพระเจ้าขนาดนั้นเลยดังนั้นเวลาที่เราพูดถึง I am ฉันคือฉันเป็น ฉันมีคือคุณสามารถบันดาลสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณดังนั้นเวลาที่เราพูดให้ train ให้ train คำพูดของเราหน่อยว่า ฉันอยากได้อันนู้นฉันอยากได้มันมันก็จะมันก็จะขัดแต่ถ้าเราฉันปรารถนาฉันอนุญาตนะคะฉันมีฉันมั่งคั่งเหลือเฟือพูดว่ามันเป็นแบบ อยู่ในปัจจุบันของเราฉันมีแล้วฉันมั่งคั่งเหลือเฟือฉันรวยแบบวงเงินไม่จำกัดแล้วโอเคปะให้มันเป็นอดีตยิ่งดีโอเคปะ ให้มันเป็นอดีตยิ่งดีปัจจุบันยิ่งดีแต่บางคนชอบใช้ด้วยในอนาคตใช่ไหม คุณคิดว่า มันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมเราคิดถึงอนาคตใช่ไหมแต่เมย์บอกเลยนะ ว่าถ้าเรามัวแต่คิดถึงว่าฉันจะมีบ้านฉันจะมีรถ มันช้ามันช้าไป แล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มาเมื่อไหร่ เพราะคุณคิดว่าเป็นเรื่องของอนาคตโอเคเรามีความฝันเรามี dream แต่เวลาที่เราบอกตัวเองเราให้บอกว่ามันเป็น present มันเป็นปัจจุบันโอเคป่ะ present ปัจจุบัน นะคะแล้วก็ถ้าลดถ้าไปอีก advance หนึ่งก็คือ เป็นอดีต บ้านเหรอ ฉันได้มาแล้วอะโอเคป่ะอันนี้คือแม่ง advance อันนี้คือไม่ต้องสงสัยเลย เงินล้านเหรอ ก็ฉันได้มาแล้วอะ ก็ฉันได้มาแล้วอะเงินล้านเหรอก็คือได้มาแล้วอะโอเคป่ะไม่ต้องสืบอะ เป็นอะไร เป็นอดีตแล้วอะ หนูออกมานี่คือคุณแม่งแม่งไป advance เลยนะคุณไปแบบอัจฉริยะเลยนะ สวย หลัวหล่อเหรอคะหลัวหล่อหลัวดีหลัวเลิศ ได้มาแล้วอะค่ะ ก็ได้ได้มาแล้วก็มีแล้วอะค่ะก็คบกันอยู่ก็มีแล้วอะค่ะเลิศมา คือพอเราให้มันเป็นเรื่องอดีตแล้ว พอมันเป็นเรื่องอดีตหมายถึงว่าอะไร มันเคยเกิดขึ้นแล้ว เราจะไม่สงสัยเนาะว่าเอออดีตมันเคยเกิดขึ้นอย่างนี้จริงบ่วะนึกออกไหมแต่พอเราใช้ว่ามันเป็นอนาคต เราจะรู้สึกว่า มันจะได้ไหมเนาะ ละนอจะได้ไหมนอละนอละนอเอ้ยละนอ โอ้ละนอนึกออกไหม จะได้ไหมนอนะคะมันก็จะมีความแบบสงสัย นะแต่ถ้ามีในอดีตได้ในอดีตแล้ว ได้มาแล้วอะรถบ้านความรวยชื่อเสียงได้มาแล้วก็ได้แน่นอนอะก็ได้มาแล้วอะ ถึงเขาบอกไงว่าถ้ามันปรากฏในจิต ปรากฏว่ามันได้ในจิตนะคะมันได้ในจิตได้ใน mind นะภาษาภาษาอังกฤษจะเรียกว่า mind จิตนะคะได้ในจิต มันจะปรากฏขึ้นใน ในอนาคตหรือปัจจุบันถูกไหมนี่คือมันได้ในจิตนะมัน advance มัน advance เหมือนว่าถ้าเราเห็นภาพปรากฏว่าเราได้ข้างในข้างนอกมันก็จะได้เช่นกันเนอะไหม เออแต่หลายคนที่ไม่ได้ดึงดูดไม่ได้ไม่รวยสักทีไม่ไปข้างหน้าสักทีเพราะอะไร ฉันอยากรวย ฉันอยากมั่งคั่งฉันอยากมีเงินเยอะๆมันก็อยากอยู่อย่างนั้นอนาคตมันนุ่นนุ่น นุ่นอยู่บนฟ้านุ่น สอยไม่ได้สักทีเนี่ยสูงเกินนึกออกไหมมันเอื้อมไม่ได้เลยถูกไหม ต้องได้แล้ว เราได้แล้วลูกโอเคป่ะเราได้แล้วลูกเออนี่ไงคุณโอ